ลงแล้วอุทธรณ์ก็ลงแล้ว
ยังไม่สำนึกอีก
มันยังสู้ฮะแสดงว่ามันอาจจะไม่ได้ทำจริงๆก็ได้
เอาเลย
นะครับศาลก็อาจจะมองได้แบบนี้นะครับอาจจะมองได้แบบนี้
หรือว่าไม่สำนึก หลักฐานมัดแน่นขนาดนี้มึงยังสู้อีกมึงไม่สำนึกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนลงโทษ หนักขึ้นหรือยังไง หรืออาจจะมองในมุมของทนายรัชพลที่ว่าเฮ้ย สองศาลแล้วมันยังสู้อีกแสดงว่ามันไม่ได้ทำเหรอยกฟ้องอ่ะ ล่าสุดมีทนายนิรนามนะครับผมไม่ระบุชื่อนะครับไม่ระบุตัวตน ได้มีการวิเคราะห์คดีลุงพลในโอกาสรอด นะฮะรอดในชั้นฎีกาเนี่ยนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกัน นะครับก็คือเขามีการเล่าผ่าน ทนายรัชพลก็คือทนายคนนั้นเล่าให้กับลูกความฟังแล้วก็มีการพูดคุยกันลูกความก็มาเล่าให้กับทนายรัชพลฟัง นะครับ ก็แต่มันมีมุมหนึ่งที่ว่าการเปลี่ยนทนายเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้ยาก มากๆเลยว่าอย่างนั้น ใช้คำว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่า ทนายคนใหม่จะต้องมาเริ่มต้นใหม่ นะครับเพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยนึกออกไหมครับผม ก็คือไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่เกิดขึ้นแล้วก็แบบในช่วงสืบพยานชั้นต้นชั้นอุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับคือไม่รู้เลยจะต้องแบบมาศึกษาใหม่แล้วมันเป็นเรื่องยากอะนะที่จะเข้าใจนะครับ ฉะนั้นแล้ว ทนายใหม่นี่ถ้าเป็น FC ลุงพลนี่ก็อาจจะติดตามมาเรื่อยๆก็อาจจะพอรู้นั่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ไปที่มานะแต่ว่ารู้ว่าลุงพลทำหรือไม่ทำคงไม่รู้กันอยู่แล้ว <laughs> นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับแต่สิ่งที่ลุงพลโดนตัดสินเนี่ยมันมาจาก หลักฐาน นะครับนิติวิทยาศาสตร์นะครับผมหลักฐานอื่นประกอบนะครับผม พยานแวดล้อมพยานบุคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ว่ากันไป ทีนี้ <coughs> มาฟังทนายรัชพลดูครับผมว่าทนายรัชพลเนี่ยจะเล่าให้ฟังยังไงเดี๋ยวเราก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับลุงพลจะรอดหรือเปล่างานนี้ หลายคนก็ออกมาวิเคราะห์กันนะ FC ผมก็เริ่มจะวิเคราะห์กันแล้วนะ <laughs> เห็นหลายคอมเมนต์
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังซึ่งเชื่อว่า
เสียงเบา
FC ของลุงพลป้าแตนเนี่ยน่าจะชอบนะครับแต่ต้องบอกนะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะเพียงแต่มีคนเขา มาคุยกับผมนะครับแล้วผมก็เลยเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟัง นะครับแต่ว่าถามว่าผมจำเป็นต้องไปเข้าข้างลุงพลป้าแตนหรือว่าต้องเข้าข้างแม่น้องชมพู่หรืออะไรไหมก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใครเพราะว่าเข้าข้างไปก็ไม่ได้ตังค์นะครับหรือไม่เข้าข้างก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใครแต่เรื่องนี้
ผมว่าได้นะได้ตังค์นะแต่ผมไม่ได้ว่าทนายรัชพลได้หรือไม่ได้นะแต่การเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างการเข้าข้างเนี่ยคือได้ตังค์นะครับ เพียงแค่เราไม่ได้จาก ลุงพลป้าแตนสมมติว่าผมจะเข้าข้างลุงพลป้าแตนเนี่ยผมไม่อาจจะไม่ได้เงินจากลุงพลป้าแตนโดยตรงแต่จะมี FC เข้ามา ช่วยเหลือผมเข้ามา support ผมอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมเข้าข้างนะผมก็จะได้ตรงนี้ครับFC ก็จะมาดูเยอะ เข้าใจไหมครับถ้าเราเข้าข้าง FC ก็จะมาดูเยอะ เราก็จะได้ตังค์ครับทนายรัชพลครับ <laughs> ใครจะเถียงผมลองมาเถียงดูสิตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาใครที่ไปอยู่กับฝั่งลุงพลเนี่ยเอาได้กันไปกี่ล้านกันแล้วได้เงินกี่ล้านกันแล้วจากที่ไม่มีบ้านก็มีบ้านจากที่ไม่มีรถก็มีรถจากที่ไม่มีห้องแอร์นอนก็มีห้องแอร์นอนนะครับจากที่ไม่มีเมียก็มีเงินไปแต่งเมีย นะครับ เป็นไงได้ไหมครับ ทนายจะบอกว่าไปเข้าข้างมันก็ไม่ได้ นี่ความจริงอยู่กับผมครับได้ครับ <laughs> แต่ทำไมเราถึงไม่เอาครับทำไมจอนนี่ถึงไม่เอาครับ นะแต่ถ้ามีคนมาจ้างจอนนี่ตอนนี้ว่าจอนนี่ ย้ายฝั่ง พูดเอ็นเอียงไปทางฝั่งลุงพลเลยมาจ้างผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องคิดนะครับไปทันทีเลย นะ ถามว่ามันจะมีคนจ้างหรือเปล่าไม่มี <laughs> เดี๋ยวนะ
มันมีคนเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วผมว่ามันก็น่าสนใจดีแล้วจริงๆเนี่ย ถามว่าผมเคยคิดไหมเรื่องนี้ก็เคยคิดนะแต่ก็ไม่ได้มานั่งคุยนะครับก็คือในเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับเรื่องทางรอดของลุงพลเนี่ยลุงพลจะมีสิทธิ์รอดไหมนะครับแล้วก็
ก็มี
การที่ชั้นต้นตัดสินลงโทษอุทธรณ์ตัดสินลงโทษแบบเนี้ยนะครับแล้วฎีกาเนี่ย มันเป็น เทคนิคการ บีบให้ลุงพลรับสารภาพหรือเปล่าก็มาฟังกันนะครับคือ
บีบให้ลุงพลรับสารภาพหรือเปล่า
เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผมก็มีลูกความมาปรึกษาคดีเสร็จแล้วเนี่ยลูกความเขาก็พูดถึงคดีลุงพลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่า
พูดแบบนี้ไม่ได้เข้าข้างลุงพลใช่ไหม
เขาก็คุยกับทนายของเขาเหมือนกันนะครับในเรื่องของคดีลุงพลเนี่ยแล้วทนายของเขาเนี่ยก็วิเคราะห์ให้เขาฟังนะครับเขาก็เลยมาคุยกับผมนะว่าเนี่ยทนายของผมเนี่ยเขาก็พูดถึงลุงพลเหมือนกันนะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็คือเขาบอกว่า ของลุงพลเนี่ยชั้นต้นนะครับตัดสินลงโทษจำคุกนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพอชั้นต้นปุ๊บเนี่ยพอจะอุทธรณ์เนี่ยนะครับทนายเขาถ้าจะเปลี่ยนทนายในชั้นอุทธรณ์เนี่ยเขาก็ทำให้ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะยากอะไรนะฮะแต่พอศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจำคุกอีกปุ๊บเนี่ย มาเปลี่ยนทนายในชั้นฎีกาเนี่ยนะครับทนายคนนั้นเขาก็เล่าให้ลูกความผมฟังว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ เลือดตากระเด็นนะครับเพราะว่าทนายในชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เนี่ยเขารู้ทุกอย่างแล้วเขาสืบพยานมาด้วยตัวเองนะครับ
ใช่
พอมาเปลี่ยนทนายในชั้นฎีกาปุ๊บเนี่ยทนายที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะลำบากแล้วนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องมา ศึกษาคดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ไอเรื่องพิรุธอะไรต่างๆที่ศาลบันทึกหรือไม่บันทึกในเอกสารเนี่ย มันก็มีอยู่นะครับแล้วเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะเวลาสืบพยานเนี่ย มันก็มีหลายเรื่องนะครับที่คุยกันในศาลแล้วไม่ได้บันทึกก็มีนะครับแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ทนายจะเก็บไว้ หรือว่าบางเรื่องเนี่ยที่คุยกันในศาลแล้วก็ศาลอาจจะบันทึก แค่สรุปมานะครับแต่ทนายเนี่ยในคดีนั้นเนี่ยที่ทำชั้นต้นเนี่ยเขาจะรู้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นพอมาเปลี่ยนในชั้นฎีกาปุ๊บเนี่ยทนายในชั้นฎีกาจะต้องศึกษาใหม่ทั้งหมดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับทนายนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายจะ ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะเรียกถูกก็ได้แต่ว่ามันยากกว่าคนที่ทำชั้นต้นชั้นอุทธรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าโหถ้าทนายมาชั้นฎีกาเนี่ย
เหรอ
ยากมากนะครับยากมาก
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของทนายนะครับที่เขาถ่ายทอดมาแล้วผมก็มาถ่ายทอดให้ฟังต่อทีนี้ในเรื่องเทคนิคนะครับการที่ศาลเนี่ยตัดสิน ชั้นต้นลงโทษอุทธรณ์ลงโทษ
ครับ
มันมีผลยังไงหรือเปล่านะครับ สมมุติว่าเรานะครับเป็นศาลสมมุตินะ ชั้นต้นลงโทษนะครับเราอาจจะเห็นพยานหลักฐานนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำนะครับ เราก็สามารถที่จะลงโทษได้เพราะว่าถ้าเป็นศาลชั้นต้นเนี่ยก็จะมองว่าไม่เป็นไรนะคุณก็ไปสู้เอาอุทธรณ์ต่อแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงคุณก็มีโอกาสนะครับที่จะรอดได้ที่จะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้เพราะฉะนั้นในชั้นเนี่ยนะครับผู้พิพากษาเห็นว่า สั่งจำคุกไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วคุณไปสู้เอาในชั้นอุทธรณ์ต่อนะครับสมมตินะอย่างเงี้ยนะครับถ้าศาลตัดสินมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปสู้ได้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลจริงๆที่จะไปสู้ได้นะครับ
เหรอ
ลุงพลก็ไปสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ ระหว่างในการต่อสู้ชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับ ก็ศาลก็เราก็รู้อยู่นะครับออกมาได้2รูปแบบทีนี้ศาลจะตัดสินยังไงล่ะ <laughs> ในเมื่อยังเหลือศาลฎีกาอีกนี่นะครับแล้วก็ถ้าจะลงโทษจำคุกเนี่ยมันก็เกิน บทบัญญัติของกฎหมายที่จะห้ามฎีกานะครับก็คือถ้าตัดสินลงโทษไปเนี่ยก็สามารถฎีกาได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็มองว่าเอ๊ะ ถ้าตัดสินลงโทษไปเนี่ยนะครับก็ยังฎีกาได้นี่นะชั้นต้นลงอุทธรณ์ลงทีนี้กฎหมาย มีเงื่อนไขนะครับแต่ว่าเงื่อนไขนั้นอ่ะไม่มีผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโทษเกินอะไรเกินคือสามารถฎีกาได้นะครับศาลอุทธรณ์ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณก็ไปฎีกาต่อเอาแล้วกันนะครับไปสู้ในชั้นฎีกานะครับก็เลยตัดสินลงโทษจำคุกก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือเราวิเคราะห์กันนะ ครับ ทีนี้ถามว่า ชั้นต้น จำคุก อุทธรณ์จำคุก ลุงพลขวัญเสียไหมนะครับหลายคดีเนี่ยเขาก็ขวัญเสียแล้วนะครับมันเหมือนว่า เป็นการบีบให้รับสารภาพนะครับถ้าคนทำผิดเนี่ยก็จะรับสารภาพเฮ้ยโดนมาสองศาลละฎีกาไม่รอดแน่เลยสารภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อขอลดโทษนะครับประโยชน์ก็คือเพื่อขอลดโทษแล้วก็โดนมาสองศาลแล้วฎีกาเนี่ย ก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับสมมุตินะคดีอื่นๆทั่วไปนะครับ จำเลยก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่น่ารอดละสารภาพดีกว่านะครับก็สารภาพไปแต่ทีนี้ ถ้าจำเลยไม่สารภาพนะครับสู้ต่อในชั้นฎีกาศาลก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ ต้นก็ลงแล้วอุทธรณ์ก็ลงแล้ว
ยังไม่สำนึกอีก
มันยังสู้แฮะแสดงว่ามันอาจจะไม่ได้ทำจริงๆก็ได้
เอาเลย
นะครับศาลก็อาจจะมองได้แบบนี้นะครับอาจจะมองได้แบบนี้นะว่าเอ๊ะเขาสู้คดีต่อนะครับมันปฏิเสธมาตลอดตั้งแต่ชั้นสอบสวนมา
หรือว่าไม่สำนึก อ๋อ เดี๋ยวนะมันมองได้สองมุมนะแต่ทนายรัชพลอาจจะมองมุมว่าเอ้ยเฮ้ยมันยังสู้อีกแสดงว่ามันไม่ได้ทำจริงๆหรือเปล่าอันนี้สมมตินะภาษาฎีกาคิดอย่างนี้แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องคิดนะครับเฮ้ยมึงหลักฐานมัดแน่นขนาดนี้มึงยังสู้อีกมึงไม่สำนึกเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนลงโทษ หนักขึ้นหรือยังไง หรืออาจจะมองในมุมของทนายรัชพลที่ว่าเฮ้ย สองศาลแล้วมันยังสู้อีกแสดงว่ามันไม่ได้ทำเหรอยกฟ้องอ่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แบบสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็กลางๆนะแต่ถ้าศาลตัดสินลุงพลยกมาเนี่ยนะครับสมมุติว่าฎีกาผมก็ต้องวิเคราะห์แบบใหม่นะครับก็ต้องกลับไปใหม่แล้วเอ้ยเราก็ต้องวิเคราะห์ใหม่วิเคราะห์ไปในทิศทางของลุงพล แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องทิศทางไปในทิศทางที่ลุงพลแพ้ เป็นเรื่องปกติครับอันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้ตรงๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันวิเคราะห์ไปในทางเดียวไงนะครับในตอนนี้มัน แล้วก็อย่างว่าแหละรอฎีกานะครับเดี๋ยวฟังทนายรัชพลต่อแล้วกัน
ชั้นศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ก็ยังปฏิเสธมาตลอดสงสัยมันจะไม่ทำจริงเว้ยนะครับศาลก็ต้องพิจารณา นะแล้วก็ดูจากพยานหลักฐานเอ๊ะชั้นต้นเนี่ยมันมีช่องอะไรมีเหตุน่าสงสัยไหมชั้นอุทธรณ์มีเหตุน่าสงสัยไหมนะครับ ศาลฎีกาก็อาจจะคิดอย่างนี้นะครับอันนี้คือที่เขาวิเคราะห์มากันนะศาลฎีกาอาจจะวิเคราะห์อย่างนี้เอ๊ะหรือว่ามันไม่ได้ทำจริงๆปฏิเสธมาตลอดเลยนะครับทีนี้มาชั้นฎีกาเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่ามันมีพยานหลักฐานชัดเจนไหมถ้าจะลงหนักขึ้น26
วิเคราะห์แค่นี้เหรอใครก็วิเคราะห์ได้วะ
ปีเป็น30 ปีเนี่ยมันจะเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่ามันยังมีเหตุสงสัยอยู่พอสมควร มันต้องยกฟ้องไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีการตรวจตาที่ถี่ขึ้นนะครับเพราะว่าจำเลยสู้คดีมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ชั้นสอบสวนมาชั้นต้นมาชั้นอุทธรณ์ก็ยังสู้นะครับมาฎีกาก็ยังสู้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทนายคนหนึ่งเนี่ยเขาวิเคราะห์มาผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะ ถ้าลุงพลสู้ต่อเนี่ยนะครับมันก็น่าสนใจนะเพราะว่าโอกาสหลุดเนี่ย ถ้าศาลมองอย่างนี้นะก็มีส่วนนะครับแต่ต้องบอกนะว่าสุดท้ายแล้วผมก็สวนกลับเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นความเห็นของทนายเขานะครับส่วนจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้นะครับในเรื่องแบบนี้นะครับถึงแม้ศาลเองอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องดูพยานหลักฐานว่ามันไปถึงไหมนะครับถ้ามันรัดกุมเพียงพอนะครับน่าเชื่อได้ว่าลุงพลกระทำความผิดจริงก็อาจจะลงโทษแต่ว่าถ้ามันน่าสงสัยอยู่พอสมควรนะครับศาลฎีกาก็อาจจะยกฟ้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าให้ฟังเฉยๆนะแต่ว่าผมเชื่อว่า FC ลุงพลป้าแตนก็คงจะชอบอะแต่ผมก็เฉยๆผมก็บอกเขาไปว่ามันก็เป็นความเห็นของเขานะครับส่วนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่พยานหลักฐานที่จะมา เข้าสู่กระบวนการนะครับแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลเป็นการชั่งน้ำหนักนะครับของศาลว่าจะตัดสินออกมาอย่างไรครับ
ครับ แต่ผมอะคิดอีกมุมนึงนะผมคิดสองมุมนั่นแหละไม่ใช่ว่าคิดมุมเดียวผมก็คิดสองมุมว่า ถ้าเกิดว่าศาลมองนะว่าเอ้ยมันสู้มานี่นะมันสู้มาศาลหนึ่งศาลสองนี่นะครับเอ้ยยังสู้อีกเหรอ มันไม่ได้ทำหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะศาลมอง ศาลก็อาจจะมองอีกมุมนึงเฮ้ย มึงสู้มานี่หลักฐานมัดขนาดนี้นี่นะหลักฐานในชั้นต้นนะมัดขนาดนี้อุทธรณ์มัดมาขนาดนี้แล้วยังสู้อีกไม่สำนึกหรือเปล่าวะอันนี้ออกไหมครับ อันนี้เราก็มุมสองมุมนะครับก็เป็นไปได้หมดครับผม แต่ว่าทนาย คนที่มาเล่าให้กับลูกความของ ทนายนิรนามเนี่ยเรียกว่าทนายนิรนามแล้วกันทนายนิรนามคิดมุมเดียวไง คิดมุมได้อย่างเดียวเลยให้ลุงพลได้อย่างเดียวเลย <laughs> นะฮะก็เพราะแบบนี้ไงชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ก็คิดแบบนี้ไงคิดแต่ว่ายกยกยกเห็นไหมครับคิดอยู่อย่างเดียวแต่ไม่คิดหาแนวทางสู้ครับผมคิดแต่ว่ายกมันไม่ได้มันต้องคิดหาแนวทางสู้มันต้องคิดได้หลายอย่าง นะครับอย่าไปคิดแต่ว่ายกอย่างเดียวกูไม่ได้ทำยกกูไม่ได้ทำยกไม่ใช่เราก็ต้องหาหลักฐานใช่ไหมครับหาหลักฐานตัวเองอ่ะมายืนยันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะหาวิธีการที่จะแบบมาเสนอต่อศาล เพื่อที่จะให้เราเนี่ยยกฟ้องหรือรอดก็ว่ากันไป นะครับ ไม่ใช่เอาแต่ความคิดอย่างเดียวว่าคิดว่านะครับ คิดไม่ได้นะครับต้องทำด้วย ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปไปจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นท่านใดอยากจะสนับสนุนจอนนี่ก็ โดเนทกันเข้ามาช่วงนี้นะครับช่องเงียบ <laughs> ฝากสนับสนุนนะครับท่านใดอยากได้ พร้อมเพย์ก็ทักมาบอกแล้วกันเดี๋ยวจะ คอมเมนต์เข้ามาให้ <laughs> ช่วงนี้นะทุกท่านบอกเลยว่ามันเงียบๆยังไงไม่รู้นะ นี่ท้อแล้วนี่ว่าจะเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนี่ <laughs> ว่าจะเปลี่ยนไม่ทำข่าวแล้วว่ากันไปหรือพูดเล่นเดี๋ยวเอาคดีน้องชมพู่ให้จบก่อนแล้วก็ ค่อยไปทางอื่น นะครับก็จะตามคดีนี้ให้จบเพราะว่าตั้งใจแล้วว่าจะตามให้จบก็ตามเรื่อยๆ สวัสดีครับ